ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลวงตาวาสใช้วิชาธรรมกายของหลวงพ่อสดเรียกทรัพย์ นำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลวงตาวาสใช้วิชาธรรมกายเรียกทรัพย์ หลวงตาวาสท่านสนใจในวิชาไสยศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆ หรือว่าใครมีอะไรดี ต้องไปแสวงหา นอกจากเป็นศิษย์อาจารย์แปลกร้อยบาง ตอนเป็นวัยรุ่นก็ไปสักกับหลวงพ่อจำปาวัดสาลีโค ไปเรียนวิชาชารีจากครูเทียมบางบัวทอง ไปเรียนสาริกาโทนจากครูไพร ครูไพรท่านก็เสกสาริกาขลังนัก ใครไปรับสาริกากับท่าน ครูไพรจะโยนลงไปในโอ่งน้ำ บอกว่าถ้าจมไม่ต้องเอาไป ปรากฏว่าลอยทุกดอก แต่น้อยคนจะรู้ หลวงตาวาสนอกจากเชี่ยวชาญวิชาอาคม ท่านยังเป็นนักปฏิบัติตัวยง ท่านเคยไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงพ่อหยดที่อยุธยา ไปเรียนวิชาธรรมกายจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงตาวาสยังไม่เป็นที่รู้จักนัก แต่เวลาวัดจะก่อสร้างอะไร มักมีคนมาหาหลวงตาวาสมากผิดปกติ จนได้เงินมากพอที่จะช่วย แล้วคนก็จะมาหาแบบนานๆที เป็นแบบนี้ทุกครั้ง อาจารย์กฤษณะบวชอยู่กับท่าน เห็นแล้วแปลกดี เลยถามท่านไปว่า หลวงตาใช้วิชาอะไร ทำไมพออยากได้เงิน คนจึงมาไม่ขาด หลวงตาวาสบอกว่า ใช้วิชาธรรมกายหลวงพ่อสด อาจารย์กฤษณะเลยถามอีกว่า วิชาธรรมกายภาวนาว่าอะไร อาจารย์กฤษณะเลยตอบว่า สัมมาอรหัง หลวงตาวาสเลยเฉลยว่า นั่นแหละตัวสำคัญ คำว่าสัมมาไง แล้วหลวงตาวาสก็เล่าให้ฟังว่า สมัยท่านไปเรียนวิชาธรรมกายที่วัดปากน้ำ มีคนไปเรียนมากมาย ที่วัดจะมีโรงทานเลี้ยงตลอด พระที่วัดปากน้ำไม่ต้องออกไปบิณฑบาต ก็เพราะได้อานิสงส์หลวงพ่อสด ภาวนาสัมมาอรหัง ข้าวของเงินทองไหลมาไม่เคยขาด สำหรับท่านที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ